อู้ขาไหม
เอาเอางัดให้ไว้หมดกระกัด
หมดกัดมือหมดแดงหมดแดงไฟ
มันแดงไฟ กัดบนใดคันบนนั้นได้
แม่นค่ะ โอ้ยงามขนาดเลยจ้ะ อืม
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมผมประพลสาวเดือนอีสานบ้านนาพะลุยครับผม มื้อนี้พอกันวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบหกด้วยครับผม
ค่ะ
ลมหนาวโชยมากพี่น้อง พาสาวเดือนมาตกปลากดด้วยครับผมมื้อนี้ถือเบ็ดมาตกปลากดเนาะ มาพอเห็ดปวกครับผม มาหาปลากดแต่มาพอเห็ดปวก
หมาน
อุปกรณ์กับอะไรเตรียมมาเลยเนาะสาวเดือนเนาะ
จ้ะ เดี๋ยวแต่มีด
เต็มเลยพี่น้อง
ฝานบักม่วง
หลายจุดเนาะสาวเดือนเนาะมีแต่จุดงามๆ
ดูเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม
ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บในกันครับผม ลุยกันเลยครับผม
โอ้ยหมดเด้อ
ทางพี่กันก็ได้สะเดือน
อาวุธ ไห
วันนี้ก็บริเตรียมเสียมเตรียมตามาเด้อพี่น้องเพราะว่ามาตกปลากดครับผม จะได้กินหอดเสียมหน่อยเด้นะสะเดือนเนาะวองสิ
บอกคือว่าสิอันนี้เนาะ
ก็คิดว่าสิพอให้พี่น้อง
อุ้ย
ต้องใส่ต้องใส่ถุงยางด้วยครับผม จังใดก็อย่าว่ากันเด้อครับผมมาแบบฉุกเฉิน
บอกคิดมาตกปลาเนาะ
เนี่ยมาตกปลาครับผม งามคักเลยสะเดือน ต้นใหญ่ขาวอวบ
อู้ขาไหม
งามเนาะขาวอวบเนาะ
อวบแฮจ้ะงามแฮ
เดี๋ยวดอกหนึ่งนั่นเนี่ยสะเดือนเออ อุ้ยงามครับ
โยมสวยอ่ะอุ้ยนี่นี่นี่
กำลังขึ้นก็มีเนาะกำลังโผล่
แม่นค่ะ หมดเด้ออ้าย มิด
อือหือน้องนี่ครับผมงามปัญญัง
อู้ โอ้
ขันเสียมหน่อยของของแถววันนี้เนาะจึบจึบจึบ
จ้ะ ก็สิเป็น นี่ก็ง่ายคือกัน เป็นบ่ค่อยอยู่ลึกปานใดดอก หากเพิ่นบ่ค่อยลึก เอาขาหน่อยเพิ่นออกเนาะจ้ะ
ไปต่อมาทั้งผีซะด้วย โอ้ยพี่น้อง
โอ้ย แต่ว่าหมดเด้อบาด อยู่ในหมดเลย
หมดอ่ะ งัดงัดด้วยไว้ดิมันมีกันหมด ระวังหมดกัดเด้อ
เอาแทนที่สิงัดทั้งผีก่อน เอางัดทั้งผีก่อน
ได้หมดทั้งใดก็ได้
หมดแตกใส่
แต่เอาทั้งหมดก่อนตัว
นั่นทางหมดจะได้หมดจะแตกมาหอดพี่
เนี่ย งัดทั้งหมดสิงัดได้บ่มานี่
งัดได้
บ่
โอ้ย เห็ดปวกเดือนตุลาได้เก็บแล้วเด้อจ้ะ โอ้ย
หมดกัดเดือนแล้ว
เอาไปยัง
งัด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 แล้วก็ค่อยดึง
งัดไว้
เอาเอางัดให้ไวหมดก็กัด
หมดกัดมือหมดแดงหมดแดงไฟ
หมดแดงไฟ กัดบนใดคันบนนั้นเด้
แม่นค่ะ โอ้ยงามขนาดเลยจ้ะ อืม อืม อืม
เต็มกำมือเลย
หมดกะกัด
อ่ะลุยต่อเนื่องครับผม
อืม จุ่มหน่อย
จุ่มกำลังคืนเนาะ
แม่นค่ะ อาวุธบ่พร้อมมื้อนี้ ยื้อ
ดีแต่ถือมีดมานำเนาะ
<laughs> มีพกมีเดินป่า
โมสันได้ดึงเอาอย่างเดียวเด้
กินเอาเพิ่นก็กินเพิ่นก็บ่นี่เด้อ
ด
กินึเพิ่นบ่หัดดอก
งได้อยู่แต่ว่ามันก็คือว่าละ อาจสิขาดแน่นะ
จ้ะ
อู้ดอกงามแห้ง
บวกบวกหน่อยเนาะอือ อืม อู้ยงามแฮงจ้ะ
ต่อเนื่องมากครับผม
อุ้ยหัวดำตัวละน้อยแม่นบ่
หัวดำ
หัวดำที่เพิ่นสิแนมเห็นนี่ ปวกหัวดำแต่เพิ่นบานจังแนม หูเรื่อง เพิ่นกรีดยางเพิ่นก็เก็บคือกันนี่เนาะ
แม่น
อ้อ
พูนครับพี่น้อง โอ้
<laughs> ได้แกงใหญ่หนึ่ง
แกงใหญ่แล้ว
อืมเพิ่นถือ เหยียบที่เพิ่นกรีดยางอยู่นะ
อืม แม่บ่เห็นนี่กลางคืน
อืม
โอ้ยดอกงามแฮงเนาะขาใหญ่ๆอวบนะ
กำลัง แม่นค่ะกำลังขึ้น
อ้วนเลย ตอนนี้วันที่
อุ้ยตีลังกา ป๊าด
เหยียบกันนะ
เหลือแต่แต่อันนี้โอ้เอาอยู่บ่ เดี๋ยวกำลังขึ้นก็มี
กำลังขึ้นก็มี
อืม
นั่งผล
นี่ ดอกงามๆจ้ะ เพิ่นก็อยู่บ่ลึกดอก เป็นเห็นอันอันนี้เพิ่นเลยเห็นบ่เห็นห่างเพิ่นเลย เอาไว้ลบคืน เป็นเสือปีหน้า ไป ดูกลุ่มใหญ่เนาะ
นี่
อุ้ยอิหยังล่ะนะ อิหยังเด็ดเอาเลยดอก
มาแบบบ่ได้เตรียมพร้อมด้วยครับผมพี่น้องอุ้ยหมดหมด
มาหาป่าเนาะ
มาหาปลาอุ้ยหมดเต็มเลยทะเบียนออกมา
อุ้ยอุ้ย
เต็มเลย
อุ้ยว่าลมตึงๆว่าแต่สิบ่พอนี่
นี่ดอกนึง
อืม
อืม งามเดือดเอา งัดเลยงัดเลย ลมหนาวมาอีกรอบหนึ่งเนาะเดือนเนาะ
จ้ะ
ก็เลยไปเบิ่งปรากฏก่อนครับผมมาพอเฮ็ดปวก
โอ้ขายาวอยู่ดิ
อืมเดี๋ยวแกล้งอยู่เด้อ
โอ้โห ขาแข็งๆดอกแข็งๆ บ่ถือฝนเนาะอ้ายบ่อันนี้นะเฮ็ดเฮ็ดแห้ง
เนี่ย ถึงลมหนาว
โอ้โห
ดอกไง
ป๊าดดอก
เดี๋ยวมาได้ถือมาได้ครับผมมื้อนี้
อืม
อู้ดอกงามเลย ดอกใหญ่เนาะ
โอ้ย น่ะเด้อ
กำลังขึ้นเนี่ย
โอ้ย
อุ้ยแต่ว่าดินแข็งเนาะ
ยิ่งแข็งจ้ะ
ดินแห้งเนาะ ออกงามดินแห้งดินี่
ค่ะ โอ้
อืมลองเนาะเอาไป
โห อืม อ่า
งามขนาด
งามแฮงจ้ะ คือสุดท้ายบ่นี่เนาะไอ้เนาะ
หน้าที่สุดท้ายแล้ว
ออกแบบนี้
อืม
สุดท้ายแล้วเนาะเดือนตุลาแล้วเนาะ
ลมหนาวมาอีกรอบนึงแล้ว ลมแห้งเนาะมันนี้เนาะ
มันตึงๆไหเพื่อนล่ะอุ้ย
หนาวของแท้เด้ นี่
อุ้ยจุ่มนี่
จุ่มงามคักเด้
อย่างงาม อุ้ยสามจุ่มตัวอยู่นี่
อื ม
อ่าทางใต้เพิ่นยังดินอันนี้เนาะน้ำท่วมเพิ่นหน้านี่
บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดปวกแม่ง มาขอเนาะกับคนสิมาน
หืม มาติคนมาเนาะนี่ งามแฮงแต่เบิ่งเนี่ยอุ้ย
งามขนาด
ขาอบอวบ โอ้ย
น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วมั้งเห็ดปวก
จ้ะเห็ดปวกเพิ่นหม้องใดก็ออกหมดแหละค่ะหม้องมันเคยออกเนาะ คันเพิ่นเป็นคันเพิ่นออกยาวให้เต็มกันแท้อ่อนสอนเด้อเนาะ
แหม มีคนมางัดก่อนแล้ว
เพิ่นเอาก่อนเจ้าของสวนเพิ่น อือดึงออกเลย ดึงออกเลย
โอ้ขายาวกันต่อ
ขายาว โอ้งาม ปูดปูดสองดอก เพิ่นเห็นอยู่ใต้ใบไม้ขาเพิ่นก็ยาว บ่ออกก็ปืนตัวนี้แหม
อืม เด็ดเอามีดมานำเด้อพี่น้อง นับเสาเดือนพู เก็บก่อนพอได้อ้อนี่ละ อืม บ่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดเด้พี่น้องมื้อนี้ตั้งใจมาหาปลากด มาพอเก็บเอา สรุปผลงานแล้วครับผม นี่มาตกปลาได้ครับผมพี่น้องเตรียมกระติกเตรียมเหยื่อปลามาเรียบร้อยเตรียมเบ็ด มาพอเห็ดปวกครับผม อุ้ยดอกใหญ่ๆงามๆนี่ มันมีกระตาใส่มันมีเสียมขุด
ฉุกเฉินเนาะค่ะ
เชิญ
อยู่นี่ก็แกงได้คือกัน
โอ้ยยังหลายเลยครับ
ได้แกงไงหนึ่งเนาะ
นี่ก็จะได้ไปตกปลาต่อเนาะ
จ้ะ
หาเราตกปลาต่อครับผม ลาพี่และน้องอยู่จุดนี้ด้วยครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามด้วยครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาเห็ดปวกก่อนแหละ